สวัสดีครับเรื่องของโควิดเปลี่ยนคนต้องปรับนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยวันที่ 18 เมษายน 2564 ก็มียอดผู้ติดเชื้ออยู่ 1,700 กว่าๆนะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะติดเยอะ นะฮะ แล้วเราไม่รู้ว่าคนที่เขาติดอยู่เนี่ยเขาไปแพร่กระจาย ไปไหนมาบ้างนะครับ เพราะว่ามัน ติดกันง่ายนะครับแล้วก็ ที่ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่ค่อยมีความรุนแรงนะครับ แต่ละจังหวัดก็มีมาตรการที่จะเอาคนที่ติดเชื้อเนี่ย ไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามนะครับ โรงพยาบาลสนามเนี่ยจะเป็นจุดที่เฝ้าระวังดูอาการ ดูห่างๆแบบห่วงๆบางคนก็มองว่าเอ๊ะ ไม่เห็นจะทำอะไรเลยครับใช่ครับเพราะว่าเราไม่มีอาการอะไรนะมีไอนิดหน่อยหรือว่าเป็นไข้นิดหน่อยก็กินยาไปก่อนแต่ถ้ามีอาการทาง เดินหายใจอย่างเช่นมีไอหอบมากขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะ คัดแยกออกมาแล้วไป นอนที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งนะครับ ตามกฎ Rule of 10 นะฮะก็คือคนที่เป็น10คนเนี่ยอาจจะมีความรุนแรง1คน ดังนั้นเนี่ยเพื่อความไม่ประมาทเราก็ต้องอยู่ในสายตานะครับก็คืออยู่ในโรงพยาบาลสนามนะ แต่ถ้ามันไม่พอจริงๆนะครับมันติดขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วโรงพยาบาลสนามไม่พอเนี่ยอาจจะต้องกักตัวที่บ้านนะครับมาตรการกักตัวที่บ้านเนี่ยอาจจะออกมานะเพื่อเป็นการ รองรับนะครับที่จะสามารถดูแลตัวเองได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยังต้องใช้โรงพยาบาลสนามอยู่แต่ความอำนวยความสะดวกบางอย่างนะครับก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าเรา ทำฉุกเฉินขึ้นมานะครับจะให้สบายเหมือนนอนโรงแรมมันก็ไม่ได้นะครับ และมาตรการต่างๆที่เคยออกไว้อาจจะต้องมีการปรับนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็ตามนะครับอย่างเช่นคนที่สัมผัสก็ไม่จำเป็นต้อง ไปกักตัวอยู่บริเวณที่มันจะทำให้ เราจะต้องสูญเสีย อะไรไปบางอย่างนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นคนที่ไปตรวจโควิดพร้อมกันนะฮะแล้วมีคนหนึ่งติด จะต้องมารายงานทุกคนอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์นะครับเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคนก็ต้องกักตัวหมดทุกคนนะครับ เพราะว่า ต้องรอตรวจทุกคนอยู่แล้ว มันก็เหมือนกับเราสัมผัสอยู่แล้วแต่ ในกรณีของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีมาตรการที่ดูแล เต็มร้อยนะครับจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปกักตัวเหมือนคนที่เขามาตรวจเนาะอันนี้อาจจะมีการ พิจารณานะครับว่าแล้วแต่ละจังหวัดจะพิจารณาให้มันเหมาะสมยังไงนะครับ ถ้าเรียกคนที่สัมผัสมาโรงพยาบาลสนามหมดทุกคนเนี่ยคงจะไม่ใช่นะครับ ก็คงจะไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ เสพข่าวที่มัน เป็นข้อเท็จจริงนะครับอย่าไปเอาข่าวที่มัน เนกาทีฟเกินไปนะฮะก็มองในแง่ดีบ้างนะครับ อะไรที่มันดีๆก็ช่วยกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามวางยาชาแนลแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่เป็นอสเฝ้ารอรักน้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา พี่เคยปกป้องอย่างอาจหาญคุ้มครองหมู่บ้านท้องถิ่น หน้าที่ต่ำต้อยด้อยเพียงดิน อยู่พินอย่าพึ่งนินทา ได้แต่แอบมองจ้องดอกฟ้าวาสนา ไม่มี น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจิ๊บน้อยสมกันแล้วนี่อสอจนจนคนอย่างพี่นั่งรถ GMC 10 ล้อนายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น คนต่ำต้อยด้อยศึกษาน้ำตาต้องเช็ดหัวเข่า แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขาทุกใครใครเล่ามองเห็น